Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะกับเจ้าตัว โซโลนะท่านผู้ชมนะโซโล ตัวนี้ก็เป็นโซโลภาควาโนะคุนินะวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการสมัครนี่อยู่ด้านล่างคำจะคลิปไปเซิร์ฟจีนนะไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่ภาษาจีนนะท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นี่ครับมาเลยว่าคนดูเราจะไปลุยกันเลยนะฮะก็ วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างนะครับนี่ภารกิจรายวันนั้นเรามาพอดีเลยมาคนดูเอาไปลงแรงดีไหมว่าคนดูนะ เอาไปลงแรงสักหน่อยดีกว่านะนี่เดี๋ยวแป๊บนึง ฟืบเอาตัวตึงผมลงแรงก่อนนะครับคนดูไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่นัวมันไม่นัว ลูฟี่ไหม ไอ้แต่ผมว่าเนี่ยโหดอยู่แล้วนะ โอเคนี่ต้องเอาอุซบก๊อตอุซบเราตัวตึงของอยู่แล้วไปลุย เฮ้ยกดผิดแรงจะล่วงแรงจะล่วงโอ้ยกดผิดเกือบกดผิด <laughs> กดจริงๆมันต้องกดอะไรตรงนี้นะครับอันนี้ผมต้องมาไต่แรงนะฮะ เย่โตกาโตกาโตกโตกาโตกาโตก อ้าวโดนแบนโซโลเฉยเลยโถ่เอ้ย ตัวไหนดี โดนแบนโซโลก็ยังมีตัวตึงเราอยู่ มาดิ ลุยดิครับ แอนนัทแอนตนาสติกเกิลแอนตนัสแอนตนาสติกเกิล ไป ฟู อุ้ย เป็นไงล่ะหนู สวยครับ สวยครับ สวย อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โดนแล้วคนดูทำไมมันรีไวจังวะ นี่ดิเอาดิเอาดิ สวยครับ สวย เรียบร้อยเฮ้ มันต้อง skill อย่างนี้ไม่งั้นแบบจบเกมนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคิวไม่ได้ กระแทกตึงๆ ชวง สวยนี่เนี่ย สวย <laughs> เจอของจริงเจอของแท้ ฟึบ นี่นะครับสวย อุ้ย อะไรหรอนี่เนี่ย โอ้ยเอาไม่เป็นไรเฉยเมื่อกี้นี้มันติดตัวแดงนะท่านผู้ชม บ้าเอ้ย เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ย นี่ดิ ว้าวโดนเฉยเลย skill โดนได้ไงวะ โอ้เรียบร้อยครับ โอ้โดนลมหายใจ ใครดู โอ้โหเสียง สวยครับ นี่เนี่ยสวย สวยครับ สวยเหลา ทัว เอ้ยพุ่งเข้าไปทำไมวะน่ะ อุตส่าห์หลบออกมาอย่างไกลคนดู เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พอได้เล่นพอได้เล่น ตกกระตกกระตกสวย นี่นี่ฮาคิสังเกตฮาคิสังเกตสวยฮาคิสังเกต ปังปังปัง เฮ้ย อือ อือ อือสวย เอาดิเอาดิ อือดี <laughs> เอาดิเอาดิ ผมว่า skill เนี่ยลงไวสุดแล้ว โป้ง สวยครับ โป้ง โป้งสวย กัมโบเดีย อือ อือ นี่เลยครับ สวย สวย นี่ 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 ปิ้ว เอื้อเป็นไงล่ะโหดจัดคนดูอุซบเราโคตรโหดอ่ะ ปิ้ว <laughs> โดนเข้าไปเป็นไงล่ะอุซบโคตรเกรียนอะถ้าไต่แรงอะผมบอกเลย เรียบร้อย เป็นวันที่ดีครับเป็นวันที่ดี ยาฮู วันแรกคิวแรกของวันเอาเรื่องจัดน่ะ ตรกกะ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 ตรกตรกกะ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 ตรกตรกตรกกะตรกกะตรกกะตรกเอาเว้ยเอาเว้ยสวย ไปกันต่อ อานาสตินาสติเกิล ไปลุย อยู่กันโจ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 สวย นี่สวยครับนี่
無駄に耐える。
สวยนี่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  เอาดิเอาดิ สวย อีกโชริวเป็นไงล่ะเจอโซโลเรา ปิ้ว สวย
おる。
สวยนี่ นี่ โดนครับ เอาไปก่อนเจอติดดาบก่อนลงกันตีเลยแกไอ้แมวเป้า แหวง ถึงกระเจ็บบอกเลยแค่นั้นแหละ อุ้ย โอ้โอ้โอ้โดนเขาเอาโดนเขาเอา
無駄に耐えるな。
นี่ นี่เนี่ย ฮิกโชริวเรียบร้อย <laughs> โดนชะดาบเฉาะเลยเป็นไงล่ะ <laughs> เต็มเต็มหน้าบอกเลย สวย สวย อีกโชริวโดนรัวๆ โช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 
俺の顔を。
สวยอะไรหรออะไรหรอพี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยโดนรัวๆเลยว่ะ skill อย่างนี้ เอาเว้ยเอาเว้ยถือว่าเดือดถือว่าเดือด ปิ้ว เอาว่ะเอาว่ะ นี่สวยอีกโชริว ว้า เฮ้ยกำลังจะกดหลบเลยกดชิปหลบซะหน่อยเกือบไปแล้ว มาดิมันจะเล่นสตีฟอันนี้แน่นอนบอง สวย
全員俺の顔を立ててもらおう。
นี่เนี่ยครับสวย จับมา สวย มาดิ อุ้ย อุ้ย โอ้ยหลบไม่น่าทัน โอ้โห นี่เนี่ย สวยครับเรียบร้อยเอาดิเอาดิ <laughs> อุซบโหดนะครับบอกก่อนอย่ามาเล่นกับพี่เด้ออุซบนี่ตึงจัดเลย นี่เนี่ยสวย สวย เอาดิแลกกัน เอาดิเอาดิ ได้เล่นได้เล่น โอ้แรงจัดแรงจัด อันนี้มึงขี้แอคจัดเลยคนดู skill มันอะ skill มึงขี้แอคจัดเลย skill มึงขี้แอคจัดเลยสวย ดึงไปดิ ติดดึงไปดิสวย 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 สวย นี่เนี่ย เอาดิ ติดดึงไป ติดดึงไป โอ้ยโหโดนเฉยเลยโดนท่าจับงัด นี่มึงเล่นบิวมากเลยนะคนดูนะ สวย นี่ โอ้ย ออมเบอร์วูด นี่ อะไรหรอ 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 อะไรเหรอเอาดิ สวยนี่นี่เนี่ยสวย เรียบร้อย
束になってかかりゃ俺を倒せると思ってやがる。
ไปหวานเป็นน้อง อย่ารีอย่ารี โหดอยู่นะครับผมบอกเลย ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่แบบว่า skill ดีใช้ได้นะครับ ตรุกกะตรุกกะตรุกตรุกกะตรุกกะตรุกตรุกตรุกกะตรุกกะตรุกกะตรุก สวยรับของโอ้โหวันนี้แบบ วันนี้ไต่แรงดีว่ะคนดู easy โอเค good boy ไหนอีกฝั่งนี้โอเค แอนนั่นเอตนาสติกเกิลเรียบร้อยครับมา
待ってて、今行くよ。
เอมาอิคุโย โอ้ยสุ่มไม่ติดอีกแหละ
これが俺の力だ。これが俺の力だ。これが俺の力だ。
โอเคไม่เป็นไร ลุยกันต่อคนดูไต่แหลงต่อครับโอโซโลเราไต่แหลงดีนะเนี่ยผมพูดเลย ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่แบบใช้งานได้ดีนะครับเล่นได้ดี แจ๋วแจ๋ว รอเลยครับรอเลยครับแบบนี้ ไปเว้ย มา นี่อุ้ย สวยเตะสวนได้อยู่ เว้ย นี่ โอ้ย ผิวจัดเลยนะนางหนูนี่โอ้โหโอ้โดนเปิดคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตบอดี้สแลม สวย นี่อุ้ย
一刀流大進化。
ฮิกชูริโออะไรวะน่ะ ฮะ แม่งลงอันตีได้เลย <laughs> แม่งลงอันตีได้เลยทันทีโหกูจะรู้อ่ะ หือเรียบร้อย วัตตาฮิก ลงอันตีได้เลยโอ้โหลูกพี่เวอร์เกิน skill เอา ulti มาไต่แรง สวยดิครับ นี่เนี่ย สวย โอ้เด้งนานกว่าเว้ยโทษทีว่ะเด้งนานกว่าเว้ย
力逃れた者はいない。
สวย นี่เอาดิ สวย บุ๋ง สวยอุ้ยเอาดิ ใครเหลี่ยมใครเหลี่ยมได้ดีกว่าใครเหลี่ยมได้ดีกว่าเอาดิ สวย นี่ ไปดิ ดอกพึกษา สวย นี่เนี่ยสวย เรียบร้อย ยูฮู พอได้เล่นอยู่พอได้เล่นอยู่ นี่เนี่ย โอ้ยโหโดนรัวๆเลยว่ะ มันเก็บ skill 3มาเลยเนี่ยเมื่อกี้นี้คนดู หรือว่าเจอกับตัวเล่นยากอยู่ตัวเล่นยากอยู่ตัวนี้ นี่ดิมาดิ มาดิสวย เออ ว้าโดนกำปั้นกูแตกเลย <laughs> หงายเลย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู